ซินวี่กล่องนี้นะนี่ยกตัวอย่างเนี่ยกล่องเนี้ย ซื้อปลีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสมาชิก ไม่รู้เท่าไหร่อันนี้บริษัท New เค ซี Life เขาก็จะขายประมาณ หกเจ็ดร้อย บาท โอ้โหได้ส่วนลดต้องเยอะสมัครสมาชิกแค่ร้อยสองร้อยบาทได้ส่วนลดไม่ลดครั้งเดียวนะวันหน้าวันหลังมาซื้ออีก ก็จะได้ส่วนลดอีกเพียบเลย แล้วก็ไปขายปลีกได้ส่วนต่างกำไรอีก นี่ยกตัวอย่าง เอาอย่างซินเดียซินเรีย ก็อ่านยากกลับหัวกลับหาง ซินซินเรียแล้วกันน่ะ อันนี้กล่องเท่าไหร่ ไม่ได้เขียนไว้อ๋อ เดี๋ยวดูนิดนึงยกตัวอย่างไหนๆก็ยกแล้วเอาพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ซินเดียเนี่ย น่าจะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ตามองไม่ค่อยเห็น ซินเดียเนี่ยอันนี้ของบริษัทเพียวไลนะซินเดียเนี่ยกล่องห้าพันขายปลีกพันสี่ร้อยห้าสิบบาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิก ก็ไม่รู้ว่าเขาสมัครเท่าไหร่ร้อยสองร้อยแหละประมาณนี้แหละ ก็จะมีส่วนลดอีก กล่องหนึ่งก็ไม่ถึงพัน นี่ยกตัวอย่าง เห็นไหม นี่คือข้อดีของการทำอาชีพเครือข่ายขายตรง มันดีกว่าอาชีพทั่วๆไป ดีกว่าบริโภคสินค้าทั่วๆไป พอบริโภคสินค้าทั่วๆไปปุ๊บ ก็ได้เท่าไหร่ได้สแตมป์ผมทิ้งไปจำแหละบางทีผมไปซื้อไปซื้อของตามร้านค้าใช่ไหม ผมทิ้งไปจำได้ดวงเล็กนิดเดียวเขาบอกสะสมสะสมโอ้โหเราจะมีอารมณ์สะสมได้ไงเล็กนิดเดียวใส่กระเป๋าบางทีก็นั่นแล้วผมผมให้แม่ค้าหรือคนขายไปเลย สามดวงห้าดวง เนี่ยก็เป็นแบบนี้แต่แบบนี้ไม่ต้องไปสะสมเขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นการสะสม นี่คือยกตัวอย่างให้เห็น ฉะนั้นมาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยนะจะสร้างความต่างอย่างไร มันถึงจะไปรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับผมกายลินอีกครั้งครับ มาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง ยิ่งช่วงนี้นะ การแข่งขันนี่เยอะ จริงๆมันก็เยอะมาตลอดแหละ คำว่าพูดเยอะ ก็ให้มันตื่นเต้นนั่นเอง มันเยอะมาตั้งแต่เปิดใหม่ๆแล้วขายตรงเนี่ยเยอะมาทุกปี มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอ่ะพูดถึงนะทุกปีทุกปีมันก็เออแข่งขันกันเยอะกันหนัก แต่ช่วงนี้เนี่ยหลายๆบริษัทเจ้าของบริษัทหลายๆคนเนี่ยนะมาคุยผมโอ้โหนี่ยอดมันทรงๆตัว คำว่าทรงเนี่ยหมายถึงว่ายอดตกนะเขาไม่กล้าพูดใช่ไหมพูดแล้วเสียของใช่ไหม ยอดทรงๆเนี่ยในระบบเครือข่ายขายตรงเสร็จแล้วยอดมันเริ่มตก การซื้อหดหาย ผมคุยแล้วเมื่อก่อนเนี่ย เขาบอกคนซื้อกำลังซื้อคนหดหายไปไหนจริงๆในระบบเครือข่ายขายตรงไม่ได้หดหายไปไหน มากกว่าเดิม แต่เพียงแต่ว่าเอาเงินไปซื้อ ผมบอกแล้วไง โลกเครือข่ายขายตรงมันเปลี่ยนไปเราต้องยอมรับข้อนี้ซะก่อน ยอมรับการเปลี่ยนแปลงซะก่อน คือคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้สมัครสมาชิกบริษัทขายตรงเขาเรียกผัวเดียวเมียเดียวเหมือนยุคก่อนก็คืออยู่บริษัทเดียว ชื่นชอบศรัทธาปักหลักอยู่ที่นั่นที่เดียว เขาไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ เพราะถ้าอยู่แบบนั้นบางทีมันกินแกลบไง เพราะตัวแปรมันเยอะ มันเป็นความชอบธรรมนะผมไม่ได้ว่าเขาผิดนะเขาทำถูกแล้วล่ะ แต่ผู้ประกอบการฟังอาจจะหมั่นไส้ผมแต่ผมไม่สนใจไงเพราะผมกำลังจะเอาความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมาเล่าให้ฟังนั่นเอง ถ้าเราไม่ยอมรับความเป็นจริงเราจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงตัวเองได้อย่างไรมันปรับไม่ได้หรอกเพราะเราไปเข้าข้างตัวเองคนอื่นพูดมาไม่เขาเรียกไม่ถูกหูก็ไม่พอใจแล้วคุณจะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ไงแต่เมื่อเอาความจริงมาเล่าให้ฟังว่าสมาชิกเครือข่ายขายตรง ที่มีชั่วโมงบินตามสมควรเดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้อยู่ค่ายเดียวแน่นอน อย่างต่ำต้องสามค่ายห้าค่าย เห็นไหม การจับจ่ายใช้สอยได้กระจายไปหลายค่ายแล้ว เนี่ย แถมค่ายมันนี่เกมมันก็มีอีกคือพวกแชร์ลูกโซ่ มันก็ตอดเงินไปอีกแล้ว สร้างสินค้าเป็นของตัวเองอีก เงินเขาเรียกแม่ทีมแบบนี้นะเงินไปจมอยู่การสั่งสินค้ามาอีกอย่างน้อยก็มีค่ามัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากโรงงาน เนี่ยไปสต็อกสินค้าไว้ส่วนหนึ่ง สร้างแบรนด์ของตัวเองผมพูดมาก่อนหน้านี้แล้ว เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว แล้วในฐานะผู้ประกอบการไง มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ ต้องมีการสร้างความต่างความแตกต่าง ที่เหนือกว่าไง ถ้าเราไม่มีความแตกต่างที่เหนือกว่า สมาชิกอย่างที่เห็นแหละ ค่ายไหนที่เขามีความต่างที่เหนือกว่าที่ดีกว่าเขาก็ซื้อของเยอะหน่อย ค่ายเก่าเขายังไม่เลิกนะเขายังอยู่เหมือนเดิม ซื้อของจำนวนลดน้อยหน่อย เพื่อของไปเพิ่มตรงนี้เพราะว่านี้อำนวยความสะดวกเยอะ มีอาวุธให้เล่นดี ประธาน เขาเรียกประธานออกหมัดแต่ละอย่างเนี่ยมันเข้าตากรรมการไง อ่ะมันก็ดีไง บางคนบอกโอ้ยคุณกายไปยุ่ยเขาทำหลายค่ายทำไมอ้าวเนี่ยคิดไม่ถึงซะละ ถ้าอยู่ค่ายเดียวระบบการหมุนเวียนเงินมันก็จำกัด ถ้าค่ายนั้นกระแสไม่ดีการเงินมันก็แป๊กเห็นไหมสมาชิกก็จำกัดจำเขี่ย ผมยุให้อยู่หลายค่ายเนี่ยระบบการหมุนเวียนเงินมันจะได้โหแบบเป็นก้อนใหญ่ อยู่ห้าค่าย ทำทุกห้าค่ายเนี่ยมีรายได้ทุกค่ายอ่ะคิดดูแล้วโหวงเงินมันหมุนเวียนมากเลย เนี่ยเห็นไหม คือเราต้องเปิดกว้างไงทำเครือข่ายขายตรงยุคใหม่เนี่ยเจ้าของบริษัทจะต้องเปิดใจกว้าง ถ้าไม่กว้างจะเสียโอกาส บางคนบอกบ้าว่าทฤษฎีบ้าๆอะไรมาพูดแบบนี้ทำให้คนลังเลใจ อ้าวเขาทำอยู่แล้วผมมาพูดให้คนยอมรับความเป็นจริง ปกติเขาทำหลายค่ายอยู่แล้วใช่ไหมแล้วผมก็ชื่นชอบเขาซะด้วยสิ ช่วยไม่ได้แต่ผมชอบคนที่มีบอกว่าไม่รักเดียวใจเดียวอ่าทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้มันต้องโลเนียวหลายครั้งหน่อยสิใช่ไหมโลกยุคใหม่มันเปลี่ยนไปไง เพียงแต่ว่า ทำให้ระบบหมุนเวียนการเงินเขาเรียกสร้างเม็ดเงินให้มันโตโตในอุตสาหกรรมนี้ คุณก็ต้องทำให้มันดีๆสิเจ้าของบริษัทอ่ะเขาจะได้ซื้อสินค้าในบริษัทคุณเยอะๆคุณยังเหมือนเดิมขี้เหนียวเหมือนเดิม ปากหวานก้นเปรี้ยวเหมือนเดิมเป็นผมผมก็ซื้อแค่พันสองพันต่อเดือนรักษายอด พอรักษาสิทธิ์ใช่ไหม ผมจะไปลงทุนสามหมื่นห้าหมื่นแสนสองแสนผมไม่เอาหรอก เพราะเจ้าของบริษัทตอแหลอย่างงี้ปากโอ้โหปากหวานน่าดูเลยอย่างงี้ เรื่องอะไรผมจะบ้าเพราะผมไปอยู่บริษัทใหม่โอ้โหนี่ได้ได้เสียดีเว้ยเจ้าของบริษัทชัดเจนเยี่ยม ใช่ไหมผมก็รักษาสิทธิ์ไปเฉยๆเดินลอยไปลอยมาแต่ผมทุ่มเทอีกบริษัทหนึ่งไง นี่ยกตัวอย่างให้ฟังเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ไง ไอ้ผมเนี่ยไม่มีสมัครเพราะไม่มีเวลาไง อยากทำเหมือนกันนะ จริงๆนะแต่ประธานโทษไม่ค่อยมีเวลาทุกวันนี้ก็ประสาทเสียแล้ว เพราะแต่คือแต่ละวันเนี่ยผู้คนเข้ามาพูดคุยหารือจะบ้าพูดง่ายๆนะนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง แค่เราต้องเปลี่ยนแปลงไง ต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ยอมรับความเป็นจริง แล้ววิถีชีวิตคุณก็จะพัฒนาดีขึ้นแต่เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าหนึ่งเมื่อคุณกล้า ทำเครือข่ายขายตรงอยู่สามค่ายห้าค่าย ต้องมีจรรยาบรรณเป็นเลิศ ถ้าแบบนี้ผู้คนศรัทธาชื่นชอบหมายถึงสายงานคุณนะ คุณอยู่บริษัทนี้มีทีมงานอีกทีมหนึ่งก็อยู่ไปไม่ต้องไปดึงไปที่อื่น ไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งก็สร้างทีมงานใหม่สายงานใหม่ อีกบริษัทหนึ่งชื่นชอบศรัทธาชื่นชมไม่ต้องดึงไปที่อื่นแต่ถ้าเกิดดึงไปดึงมา เขาบอกไอ้แม่ทีมคนนี้คือเลวระยำมึงจะเอาอะไรสักอย่างไหมใช่ไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดึงไปค่ายนี้แล้วแป๊บหนึ่งดึงค่ายนี้เขาเรียกไม่มีจุดยืนไง เราสามารถมีจุดยืนได้สามค่ายห้าค่ายแต่ต้องอยู่ในที่ตั้งและมั่นคง เนี่ย ง่ายนิดเดียวในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง รวยยี่สิบสี่ชั่วโมงขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ